คนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่ององุ่นอินเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ เย้เย้เย้วันนี้นะคะเรานะคะจะมาสอนเต้นในเกม ซากุระ Simulator นะคะทุกคนมีหลายท่าเต้นให้เลือกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำไง อันดับแรกนะคะก็กดไปที่เมนูเลยนะคะ ตามลูกศรเลยนะ ต่อไปนะคะก็กดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนนะคะก็จะเห็นแถบด้านบนนะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ น่ารักมากๆเลย แล้วก็กดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกท่านั่งนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ มีท่านอน ท่าแบบยังไงหลายอย่างนะคะ นี่มีอันน่ารักน่ารักไปหมดเลยเธอเดอเป็นไงล่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากให้หนูสอนอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ